โอ้โหนี่ยับเลยอะ
เนี่ยไอ้โครงเนี้ยซื้อมาหมื่นห้าเนี่ยโครงอย่างเงี้ย
โอ้โหตีมาก
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวไอ้จักกูซื้อไปแล้วสองพันเอ้ยไม่ใช่สี่พันโทษที
กูไม่เอา
ส่งเลขบัญชีไปให้
ก็บอกว่ากูไม่เอาสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมสวัสดีครับ
มึงตะโกนทำไม
ทำไมล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
Sorry sorry
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งปักกระด้วยแล้วกัน วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับผมดูคลิปนี้ <laughs> พูดไงวะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวไอ้ไอ้จะมาไอ้ไอ้เจมก็จะมา
กูมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวไอ้เจมก็จะมาก็วันนี้ก็ให้ ให้มัน เฮ้ยกูจะพูดยังไงวะกูจะพูดยังไงมึงลองพูดดิลองพูดดูหน่อย
ให้มันถ่ายคลิปให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ก็เหมือนประมาณนั้นแหละเออ
ไม่ใช่เกี่ยวกับร้อยยี่สิบห้า
เออเดี๋ยวทำให้เออ
ก็คือว่ามัน
มึงไม่ต้องมาเสือกตรงนี้ก็ได้กูเปิดเองถ่ายเองก็ได้
ก็คือว่ามันน่าจะไอไอสองตัวบาทเนี่ยมันจะเล่าให้ผมซื้อร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าผมไม่ได้อยากได้แต่ว่ามันชอบปัญญาอ่อนกันอะไอ้เหี้ยมันไม่เป็นกิจลักษณะสักอย่างเลยอะ ตอนนั้นก็จะรถไฟฟ้าก็เราให้กูซื้อพอกูซื้อมาก็จะขายทิ้งกันก็จะให้กูซื้อร้อยยี่สิบห้าปัญญาแบบปัญญาอ่อนอะแต่ละคนเอาอยากดูหน้าคนปัญญาอ่อนไหมก็คือไอ้เหี้ยแก่เนี่ยนะ
มึงตื่นสัตว์ไอ้สัตว์เฮ้ย เอางี้ดีกว่าวันเนี้ยกูจะไปหารถให้มึงเดี๋ยวกูจะออกทุนก่อน
โอเค
เออกูพูดจริง
ไม่ไปเออไม่มึงก็เอามาดูก่อนว่าเป็นยังไง
ไม่ไม่กูไม่ให้มึงดูแต่ว่ากูจะปั้นให้มึงตั้งแต่โครงเลยเดี๋ยววันนี้กูไปซื้อโครง
ไอ้เหี้ยซุปเปอร์คัพในห้องมึงยังไม่ทำเลย
ไม่เกี่ยววันนี้กูเล่นทางร้อยยี่สิบห้าอยู่กูยังไม่ทางซุปเปอร์คัพเดี๋ยวซุปเปอร์คัพกูคิดกูก็กลับมาทำเอง
นั่นแหละครับทุกคน
เออเดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวกูซื้อเลย
เดี๋ยวดูพวกมาล้าน
โครงเท่าไหร่แปดร้อยมั้งไม่ไม่มีเล่ม เอาบังลมดีกว่ากูชอบ เดี๋ยววันนี้พาคน
เออกูจะพูดอยู่
กูเองพูดแล้ว
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมันไปหารถให้แล้วกันวันนี้ไรมากก็เดี๋ยวเราไปวิ่งทริปกันคลิปนี้ก็อย่าไปวิ่งไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันไอ้ตั้งแต่รถไฟฟ้าไม่ได้ไปเลยจนเปลี่ยนรุ่นกันหมดแล้ว
เออเอา
แล้วทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปกรุงเทพไปหาดูดูอะไรก่อน
พูดจริงอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะทุกคนเรื่องจริงดูหน้ามันดิ
ยาว
เดี๋ยวนี้หน้าโหมีรู
เนี่ยแล้วก็เสื้อผ้านะครับสามารถไปดูได้ที่ NONTAWAT clothing นะครับผมมีทั้ง ไอ จี แล้วก็ใน TikTok นะครับมีเสื้อแล้วก็มีเกงนี่เกงยีนนะแฟชั่นใหม่นะครับแล้วก็มีแก้วมีอะไรต่างๆนานานะครับก็สามารถไปดูได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไอ้พวกรอพวกปัญญานิ่มตื่นตอนเพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลยตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงไง
เดี๋ยววันนี้จะไปหาซื้อโครงละกูไม่สนละ
โครงรถเหรอ
ของไก่สับให้หมาแดกไอ้สัตว์พวกไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม มึงจะไปแค่ไปเด้อ ไม่ต้องมาเสือกหรอกในกระเป๋าของมึงเนี่ย งานการไม่อยากจะทำนี่จะทิ้งอย่างเดียว นู่นละไปนู่นละแต่กรุงเทพอะเล่นละแวกแถวรังสิตอะไรพวกนั้นไป โดนด่าดิมึงหน้าเสีย
ไปได้แล้วเว้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ติดต่อไปทางคนที่จะขายโครงให้แล้วนะครับผมเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ้านเขาเลยนะครับผมนะเราติดต่อเขาไว้แล้วแล้วก็เสื้อนะครับนี่ ลายใหม่นะครับผมสามารถไปสั่งซื้อได้ใน TikTok หรือว่าจะเป็นทาง ไอ จี อะไรก็แล้วแต่นะครับผมมีสองสีมันจะมีสีแดงกับสีสีเนี้ยเออไปสั่งกันได้นะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้รอไอ้มานะครับผมผมก็จัดการอาบนงอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโครงให้มันเนาะมาคุยกันเรื่องจะแต่งไปทางไหนแบบไหนแนวไหนนะครับผมผมเอาให้มันจริงๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมต่อครับเพราะว่าเดี๋ยวรอตอนนี้รอไอ้มานะครับไปเริ่มโอเคครับผมก็ตอนนี้ไอ้มาเดินทางมาแล้ว
ครับผมไม่
นี่แต่งตัวหล่อยังวะ
รอนี่ก็จะไป
เหมือนเจ้าของเว็บพนันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
เมื่อวานเพิ่งทะเลาะกันไปกับเว็บนั้น
ทำไมเป็นอะไรกัน
ด่าผม
นอเหรอ
เอาวันนี้ดีกว่าวันนี้มีอะไร
วันนี้กูจะได้รับมอบหมายมาแหละก็แบบกูเนี่ยเป็นคนคิดเองไม่ได้รับมอบหมายหรอกแต่แบบว่า
ได้รับมอบหมาย
ไม่ใช่แต่แบบว่า
อ่ะ
เขาเราเล้าเล้ามันให้มันซื้อร้อยห้าใช่ไหม
คือ อ๋อเออ
เออแล้วทีนี้กูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราปั้นจากโครงขึ้นมาเลยเพื่อนเอางี้นะ
อ่ะ
มันบอกว่าเออเดี๋ยวงั้นไปดูอันนี้กูก็เลยจะถ่ายคลิปว่ามึงอะให้มึงพากูไปดู
เพราะว่าเขาไม่อยู่เขาไปกรุงเทพเลย
อืมแต่ก็มีโครงอ่ะที่มีอยู่แล้วไม่อยากไปหาอีกอ่ะก็บอกให้มันเอาเอาบังลมมาเลย
ขอซื้อแล้ว เออเอาบังลม
เออเอาเอาแบบตรงใจไปเลยก็จะได้ยกกลับบ้านมาเลย
ใช่
นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูโครงกันว่าจะใหม่หรือว่าจะสดแค่ไหน
อืม
ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปประมาณสิบกิโลก็ถึงแล้วไป
ใช่ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่
เดินทาง ไม่ไกลไม่ไกลไปเริ่มครับโอเคครับทุกคนเมื่อกี้นี้กำลังจะออกรถแต่ว่าผมจะบอกว่าบ้านเรามีกล้องแล้วนะครับผมกล้องวงจรปิดนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงใครพูด
ใช่ พูดใหม่ดิ น้องแน่จริง
<laughs> มันกดหวออยู่เมื่อกี้เนี่ยมันพูดว่าทำอะไรกันน่ะก็นี่คือไอ้ปาล์มนะครับไอ้ปาล์มอยู่ในกล้องนี้มันแบบว่ามันดูเราได้
เออ เราใช้ชีวิตอยู่ในนี้
เออ ฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend
ก็ดีอ่ะ
เอออยู่ปะเนี่ย อยู่ส่งเสียงหน่อยเออฮัลโหล ช่างโคตรแม่งเฮ้ย
<laughs> ไม่อยู่แล้วมั้ง
ไปดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านลูกพี่เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คือว่าทำไมผมถึงมาที่นี่เพราะว่าเขามีโครงเวฟร้อยยี่ห้าบังลมสองคันนะครับผมเป็นสองโครงเออนะครับผมโครงอยู่หลังบ้านได้ไหมอันนึงแล้วก็อีกอันนึงอยู่ไหน
ครับผม สองโครงเออสองโครง
อยู่ในร้านในร้าน
อ๋ออันนั้นไปดูอันอันนี้ก่อนว่ามันผ่านหรือเปล่า
อ่ะหลังบ้าน ถ้าหลังบ้านไม่ไม่โอเคผมขอแบบว่า
ขอ cancel
เออขอ cancel แล้วไปดูโครงในบ้านดีกว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าของเก็บในบ้านแสดงว่าเป็นของดีแน่เพราะว่าไอ้หานี่มันไม่ชอบเก็บของ
ใช่
นะครับผมเฮ้ยนี่ไงอันนี้โครงอะไรเนี่ย
น่าจะโครงเมืองลมนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เอาดี
อ๋อ โครงอะไรพูดสิ
อ่าคงบังลมครับพี่ชาย
ใช่เหรอแล้วไม่ยับอย่างเงี้ยโครงบังลมอ่ะ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเลยตรงๆก็คือโครงอ่าตัว limited แปลงเป็นบังลมนะโดนเขาหลอกขายมา
ใช่เหรอ เอาจริงเอาใช่เหรอไหนลองถามหน่อยว่าจริงเขาเขาหลอกขายจริงๆเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือโครงไม่ใช่บังลม
ใช่
แต่เป็นโครงอะไร
ตัวร้อยยี่ห้า limited
ใช่หัวหัวฉีดตัว
ร้อยยี่สิบห้า limited
สีสีดำเทาอ่ะ
แรกอะ
อ๋อเออเออเคยเห็นแต่เขาแปลง
ใช่แปลงเป็นบังลมหมดแล้วเป็นบังลมหมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิเนี่ย
แล้วไปซื้อมาใหม่ซื้อมากี่บาท
ไอเราก็ไม่ได้เปิดกราบดูไง
โอ้โหนี่ยับเลยอะ
เนี่ยไอโครงเนี้ยซื้อมาหมื่นห้าเนี่ยโครงอย่างเงี้ย
โอ้โหตีมาก
ใช่ ไอไอ
เฮ้ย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 มีแม่นางนะ
ไม่ไม่ไม่แต่ยังดีที่มันยังมีพวกเครื่องมีอะไรด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ยเออมี
โอ้ โอ้มีเครื่องด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เครื่องมีถังมีนี่นี่เนี่ยเอาดูดิเนี่ย
โอ้
เอาแปลงไม่แปลกอ่ะแปลงทุกอย่างอ่ะเนี่ยถังเป็นหัวฉีดนะแต่ว่าแปลงเป็นคาบู
เฮียมากซื้อดิ
ถังหัวฉีดนะแปลงเป็นคาบู
ซื้อดิ โหเสียหมดเลยว่ะถึงเรื่องของดีๆมึงไปทำกันทำไมวะจะบอกให้นะไม่ฝากร้านด้วยได้ไหมว่ามึงอย่าไปหาทำอย่างเงี้ยของมันดีๆอ่ะมันตรงรุ่นของมันน่ะ
นั่นแหละพี่ มันไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นรถใครมาเขาซื้อมาต่อมาอีกทีนึงมั้ง
ไม่ใช่ถ้ามึงชอบบังลมมึงก็ไปซื้อบังลมมาทำแต่ถ้ามึงชอบ
เออบางลมแท้
เฮียพูดแล้ว
เวฟเอ็กก็ได้นะเวฟเอ็กก็ตรงกับบังลมอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอายังไงก็ได้อะที่ไม่ต้องแปลงอ่ะที่ไม่ต้องทำให้สองมันเสียหายอ่ะมึงทำไงก็ได้มันมันเสียของใช่ไหม
ก็คือตรงรุ่น ใช่ใช่ใช่
มันแล้วมันหายากไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็น limited นะ
ไม่ไหวว่ะพี่ถ้าสภาพเนี้ย
แล้วนี่ก็โง่ไปซื้อ
ไม่ไหวว่ะพี่สภาพเนี้ย
ไม่ไหวไม่ไม่เอาอ่ะมันมีดีกว่านี้ไหมล่ะ
ผมเอาไม่ได้
ตรงตรงไหมกูรวยอ่ะเออทำไมวะกูรู้แหละ
ไม่โง่โง่ด้วยรวยจะโง่
กูรู้อยู่แก่ใจแต่กูอยากซื้ออ่ะ
ไปไปไปดูเครื่องนี้
นี่เครื่องอะไรอ่ะ
ตัดมือด้วยครับ
ตามมือด้วย
ลายฟาน
เครื่องไรฟานเหรอ
ใช่ใช่ลายฟาน
เครื่องจี พี เอ็กซ์
แล้วดูแล้วดู สายเกาหลีดิ
ระบบเดียวกับท่ออินเตอร์อะ
ดูดิโอ้โหสภาพไม่ได้แบบผมไม่ผ่านผมไม่เอา
แต่นี่ก็มีของใหม่อยู่นะ
ใช่เหรอเขาซื้อมาใหม่ด้วย
อันนี้เบิกใหม่มา
เขาจะทำอะไรอ่ะ มีน้ำเยี่ยวหมาด้วย
เออพี่เยี่ยวแมว
เต็มเลยอ่ะ เฮ้ย
จะเรื่องไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฆ่าแม่งตั้งเล้าไอ้เหี้ยแมวเหี้ย
เฮ้ยบาป
สัตว์
บาป
มาไม่ทั้งเล้าเลย
ไม่ใช่ไก่แมว
ไอ้เหี้ย
เรียกเล้าเรียกแมว
ตรงไหนเหี้ยเหี้ยใส่ชุดไฟกูแพงซะด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูโครงในบ้านเนี่ยนี่โครงไม่ไหวนะนะนะว้าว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 คุณนะอย่าทำอย่างนี้
รถแรง
เอามามาเข้ามาให้น้าดูสภาพรถ
แล้วเศษเหล็กตัวน่ะ
นะถ้าถ้าแบบเนี้ยผมจะซื้อไปเนี่ยให้ซื้อไหม
ซื้อสิ ซื้อไปขายต่อได้แปดร้อย
โอ้ไม่เอาดีกว่าถ้างั้นซื้อพันห้า
ซื้อสามร้อย ซื้อ
ไม่เอาอะ
ซื้อพันห้าเหรอ
เฮ้ยชอบไปดูโครงจริงๆหน่อยเหอะอย่ามาหลอกแบบนี้ไม่ชอบ
เออไปไปเข้าไปข้างใน
ดูไหน
ในในร้านในร้าน
ร้านผมเหรอ
ในร้าน
เออ
ไปดูในร้านมา
เอาไปงั้นไปดู
นี่นี่นี่ของจริงชิดซ้าย
ไหน
นี่เลย
ไว้นี่ดูสามรอบเลยอ่ะในกล้องเขาจะด่าเอาแล้วเนี่ย
ไฟเลี้ยวบังลมมันเนี่ย
เออให้มันเลี้ยวไปเหอะตอนเนี้ย
ไปเลี้ยวบางต่อ
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในโครงจริงๆอ่ะอันนี้มาหลอกให้ทุกคนได้ดูมันไม่ครบสิบนาทีไงปูเลยมาทำถ่ายตรงนี้ก่อน <laughs> อันนี้พูดจริงๆเลยคือรู้แหละนะผมจะพาไปดูโครงจริงๆนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในห้องตัดผมนะครับผมก็คือว่าของดีๆอ่ะเราจะเอาไว้ข้างในเนาะแล้วทำไมถึงตัดสินใจขายไอ้เจ๊
ไอ้ไอ้ไม่ให้เงินทำต่อ
อ้าว
เงิน YouTube มันไม่ให้มันให้เดือนละสองร้อย
มึงไม่ไปทำงั้นนะ
ไม่ใช่อันนี้ก็อยากให้พี่ปาล์มเขาได้คือไง
รถมันทำเสร็จหมดเลยแต่รถกูอ่ะมึงดูดิ
อันนี้คือของแถมที่จะให้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรายกขึ้นรถกันเลยนะครับผมโอเคตกลงว่าโครงนี้สวยดีนะครับผมเป็นบล็อกลมแท้ใช่ไหมตรงรุ่นเดี๋ยวดูเลขโค้ดหน่อย
ใช่ครับ
เลขโค้ดนำ number
เลขโค้งเลขโค้งเลขโค้ง
โอเคถูกต้องนะครับผม ไอ เอฟ เอ็น เอฟ โอเคอันนี้ใช่ผมบังลมผมจำได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรายกขึ้นรถกันเลยนะ
อ๋ออันนี้คือจำสีใหม่มาด้วยใช่ไหม
ใช่ สี powder coat
โอ้
โอ้แจ่มเลยเท่าไหร่พันสอง
พันสอง
เราโอนให้เอ้ยเอาตังค์เลย
สดสดอยู่เลยนะ
พันสองเหรอ อันนี้จ่ายตังค์จริงนะครับผมซื้อจริงนะครับ ให้สองพันเลยเพราะว่าของแถมเยอะ อยากได้ล้อด้วยล้อมูลา
เออล้อเท่
โอเคไอ้ยกมาเอากลับบ้านเลยครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราเอายกขึ้นรถเลยนะครับผม นะครับทุกคนตอนนี้ เรามาถึงรถแล้วละเราจะเอาใส่บีโอนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาโครงนี้กลับบ้านไปให้เพื่อนผมดู นะครับ
หนักแล้วเร็ว
หนักหนักจริง เพราะว่าเราจะรอดู step ต่อไปว่าเราจะทำอะไรต่อเพราะว่าตอนนี้เราขาดเครื่องเราได้โครงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภายนอกก่อนตอนนี้เราสู้กับเสียงรถอยู่นะครับผมอ่านไมค์มาอาจจะไม่ได้ยินเนาะแต่ว่าผมพยายามที่จะพูดให้ได้ยินเจอกันที่บ้านไหมล่ะ เออไปดิไปดิเอาไง ครับผมไม่ไหวว่าเสียงรถมันดังเกินนะผมผมเข้าใจคนดูด้วยว่าเสียงดังอ่ะ แต่ว่าเราได้โครงแล้วโอเค โอเคครับทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปพบกันที่บ้านครับ เราไปคุยกับไอ้ปาล์มด้วยว่าได้ของแล้วครับผมโอเคมาครับไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เอาโครงเอาเคิงไปเก็บไปแล้วเรียบร้อย
อืมใช่
ครับผมตอนนี้ผมจะโทรรายงานเพื่อนให้วันที่โอนตังมานะครับผมประมาณเราซื้อประมาณเท่าไหร่สองพัน
พันพันเออเออให้เขาไปสองพันนะเมื่อกี้
ให้ไปสองพันแล้วก็เดี๋ยวบอกมันสี่พันเอาไปคนละพัน
โอเค
ครับ
รู้เรื่อง
โทรหาก่อน อืมรับหรือเปล่าเนาะฮัลโหล
ว่า
อยู่ไหนอ่ะ
อีก อีกยี่สิบนาทีถึงแล้ว
ไม่ไปซื้อโครงมาให้แล้วเรียบร้อยสวยมาก
คงรถเหรอ
โครงไก่อ่ะ
แล้วจะไม่มีอะไรของไก่
<laughs> เออซื้อมาให้แล้วเป็นโครงร้อยห้าบังลมตรงรุ่น
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวไอ้จากกูซื้อไปแล้วสองพันเอ้ยไม่ใช่สี่พันโทษที
กูไม่เอา
ส่งเลขบัญชีไปให้
ก็บอกว่ากูไม่เอา
ไทยพาณิชย์เด้อพี่
ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์เดี๋ยวส่งไปให้
กูจะนั่ง automatic อีกสัส
เหลืองมึงกูซื้อมาให้แล้วเดี๋ยวโอนตังมาด้วยเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไป
กูไม่เอาอีก
ไม่ไม่ไม่สน
มึงซื้อรถปัญญาอ่อนแน่เลย
ร้อยห้าร้อยห้าไม่สนไม่สนโครงร้อยห้าสี่พันสี่พัน
เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะแล้วมันมีเล่มไหมน่ะ
มีมีมี
มี
เฮ้ยมีเสียงใครแทรกขึ้นมา
มีมันมีมันเขาให้ไอชุดล้อมาใหม่ด้วย
เออ
อ่าไอตัวนี้แค่เสียงก็เห็นหน้า
<laughs>
โอเคโอนมาด้วยสี่พัน
เออเออเออ
ยืมตังค์ไอ้ไอ้มันจ่ายก่อน
เออขอบขอบใจนะ
อ้าวที่หมายไม่ได้แน่เลย
นะอย่าอย่าพูดคำว่าขอบใจ
เออโอเคเออส่งรูปมาดูหน่อย
ไม่ไม่ส่งแต่ว่ามึงโอนตังมาก่อนแล้วส่งรูปไปให้
แล้วไปซื้อจากไหนอ่ะ
เออแถวนี้แหละมึงต้องรู้หรอก
เอาอีกอ่ะ
เอาไอ้นี่
เอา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 
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปวางแล้ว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  โอเคครับทุกคนนะคลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อย มันต้องได้
เราต้องเดินทางไปหลายกิโลเพื่อที่ว่าจะไปเอา
ใช่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
อืมก็คงไป
นะผมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบแบบนี้อีกนะครับผมเราต่อไปก็จะดู story ว่ามันจะเป็นไงต่อไปวะ
เออ
เอ
เจอซุบซิบทำไมอ่ะ
๊ พี่พี่เสือเอาด้วยป่ะ
อะไรอ่ะ
ร้อยห้าร้อยห้า
โอ้ยพี่อะไรร้อยสี่สิบ
อ่ะครับผมนะ
ร้อยพี่พี่
<laughs> แล้วผมโอเคคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมจนจบหรือว่า
ใช่ครับ จนจนกบรับชมจนกบพี่เสือได้ยินเปล่า
รับชมจนจบหรือไม่จบก็แล้วแต่นะครับผมผมพยายามที่จะทำให้เต็มสุดฝีมือแล้ว
อ่า
นะครับผมก็ขออภัยในเรื่องเสียงรบกวนหรือว่าเสียงอะไรด้วยก็ตามนะครับผม
ครับผม
โอเคไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามคนในบ้านด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่เสือมาแล้วหรือพี่เสือไปแล้วหรือว่าพี่เสือขายซอสอะไรก็แล้วแต่นะครับผม <laughs> ครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายครับ
ครับ